ร้านค้าก็หลาย สวัสดีครับ ผม บ่าวโดม สีเกดครับผม คลิปนี้พาไปดูต้นไม้ใหญ่ครับผม บ้านสะนำครับผมนี่ก็ร้านค้า ก็ได้ร้านครับ บรรยากาศ มีน้ำตก พูด บรรยากาศ กาแฟชิวๆ ข้ามคลอง ข้ามสะพาน ไป บ่าวโดมที่พาไปชมต้นไม้ยักษ์ครับผม บ้านสะนำอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีครับผม นี่ครับ เดินเถ่ายางมายางไปครับเนี่ย บรรยากาศชิวๆนี่ครับเพิ่นก็ เฮ็ด สมต่อเติมเพิ่นที่เปิดร้าน ขายของ บรรยากาศครับ ผู้คนก็มาชมกันหลายอยู่ ทางยางเข้าไปก็ไกลอยู่ครับ ไปเรื่อยๆครับผมนี่ก็จะมีร้านค้า หลายร้านอยู่ครับ บรรยากาศชิวๆ ลมเย็นสบายครับผม เย็นบรรยากาศ เพิ่นก็จะมีร้านค้าขายข้างทางมี กระเป๋ากระจูดก็มีครับนี่ ครับ อยู่ อันข้างทางไปเบิ่งต้นไม้ยักษ์ อากาศ ลมเย็นสบายชิวๆครับ มีหม่องนั่งรับประทานอาหาร ชมน้ำตกเบิ่งต้นไม้ บ่าวโดมกับพายางอยู่ครับ ไกลสิฮอดแล้วล่ะครับ อันข้าง ต้นไม้ใหญ่ก็สิมีป่าต้นยาง นี่ป้ายเพิ่น ต้นยางใหญ่ก็มี อยู่ข้างทางมีต้นยางใหญ่ ต้นทุเรียน ป่าทุเรียนมันก็มี นี่ บรรยากาศ ช่วงบ่ายๆครับนี่ ต้นทุเรียน ครับ ฮอดแล้วครับ ชมต้นไม้ยักษ์กันเลยครับ ที่สวยงามขนาดไหน คนก็มาชมกันหลายครับ บรรยากาศสะอาดครับเพิ่นมากวาดมาหยังประจำนี่ครับ ยินดีต้อนรับสู่ต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้ยักษ์ 300 ปี เอาครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ ต้นไม้ยักษ์บ้านสะนำ อำเภอบ้านไร่ ไปชมกันเลย ครับ ต้นไม้ยักษ์เพิ่น บ้านสะนำ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ความสูง ชมบริเวณรอบต้นไม้เลยครับ ครับ บริเวณรอบต้นไม้
Talk to me.
This could be you and me. I see you staring. This could be you and me.
ฝั่งนี้ล่ะ ไหนฮะ มาฝั่งนี้เลย
นี่ความสูงครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ประวัติครับผม ประวัตินายเฮียงชาวป่าครับ นี่ ประวัติ นี่ประวัติต้นไม้ยักษ์ ประวัติต้นไม้ยักษ์ มรดกโลกครับ คลิปนี้ชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวโดมสีเกดด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม